ต่อไปเชิญท่านณัฐชนนตามด้วยท่านสมหญิงบัวบุตรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฐชนน ศรีก่อเกื้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่7อำเภอนาทวีสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับวันนี้ผมจะนำเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยาน ท่านครับ นายพริษฐ์นาราสฤษกุลนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างที่ท่านเห็นในภาพ ได้ทำโครงการนะครับสกายวอล์ก เส้นทางศึกษาธรรมชาติอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง จังหวัดสงขลาระยะทางทั้งหมดนะครับ 1,200 เมตร งบประมาณ30 ล้านบาท ท่านประธานครับตอนนี้ขั้นตอนในการนำเสนอยังอยู่ ในกรมอุทยานมีการแก้แบบ งบประมาณไม่เยอะครับแค่30 ล้านบาท ระยะทาง 1,200 เมตร ก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีอธิบดีนะครับใช้งบประมาณเหลือจ่ายปี 2564 หรือจะเข้างบประมาณปี 2565 สิ่งที่จะเกิดขึ้นท่านประธานครับมีการกระตุ้น เศรษฐกิจจังหวัดสงขลาเนื่องจากภาวะ ราคายางพาราผันผวนปัญหาชายแดนปัญหาโควิดปัญหาประมงเพราะฉะนั้นนะครับสกายวอล์กแห่งนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจ เรามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่เขาน้ำค้างนอกจากสกายวอล์กที่เราจะสร้างขึ้นก็มีอุทยานเขาเรียกว่าอุโมงค์ประวัติศาสตร์นะครับสมัยคจม.นะครับและก็มีนกท้องถิ่น หายากมีน้ำตกและมีป่าไม้ทางภาคใต้ทั้งหมดนะครับ 130,000 ไร่ของอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับติดอำเภอสะเดาอำเภอนาทวีและประเทศมาเลเซีย ท่านประธานครับ เมื่อมีการสร้างสำเร็จนะครับเราจะส่งผลกับเศรษฐกิจนะครับโดยภาพรวมบริเวณใกล้เคียงดังนั้นขอให้ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิอธิบดีธัญญานะครับสนับสนุนงบประมาณโครงการนี้ด้วยและผมจะติดตามโครงการนี้ให้สำเร็จขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับต่อ